เนาะ
อืม
รายได้ประมาณการจากการทำสัญญาร่วมทุนนะครับ ผมก็จะบอกว่าปีที่หกสามผมเก็บค่าเช่าได้เท่าไหร่ปีหกสี่ผมเก็บค่าเช่าได้เท่าไหร่
อืม
นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็มีธุรกิจจำหน่าย นะครับ และบริหารโกดังนะครับธุรกิจจำหน่ายและบริหารโกดังก็คือผมไป
อืม
รับสร้างกับนักลงทุนไงฮะเขาเป็นโครงการเนาะ
ครับ อืม
นะครับก็ forecast ก็บอกว่าอ่าปีนี้สิบสองล้านนะปีต่อไปยี่สิบสองล้านเนี่ยก็เพิ่มไป
อืมอืม
นะครับแต่ว่านานๆไปก็เราก็ไม่ไม่ไม่เพิ่มเยอะแล้วนะฮะ
ครับ
คุณ
อืม
เอาที่ดินมาจอยกันมันเป็นจะลักษณะอย่างนั้นไงแต่ถ้า
อืม อืม
ปีที่แล้วเนี่ยนะครับปีหกสามเนี่ยร้อยเก้าสิบ เจ็ดล้านเนี่ยนะครับ
อันนี้รับเหมาก่อสร้าง
เป็นก่อสร้างอาคารสำเร็จรูปที่ผมให้พี่ดูเมื่อกี้นั่นแหละที่สร้างอาคารแบบเนี้ย
อืม
นี่รวมถึงอาคารที่เราทำให้กับนักลงทุนด้วยนะ
ครับ
นะครับแล้วก็อาคารที่ผมรับสร้างให้เขา
อืม
รับสร้างกับผู้รับเหมาผู้รับเหมาไปก่อสร้างอาคาร
อืม ครับ
เขาไปทำพื้นเขาซื้อโกดังเราไป
อืม อืม
ผมก็จะเป็นโรงงานสำเร็จรูปไปติดตั้งให้ด้วยก็ได้
ครับ อืม
หรือว่าเขาไปติดตั้งเองก็ได้
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าผมมองว่าในเมืองไทยนะ
อืม
ยังยังใหม่อยู่เรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยร้อยละประมาณ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมติดตั้งให้หมด
อืม
นะครับแต่ว่ามีที่ซื้อวัสดุไปติดตั้งเองก็มี
ครับ
ก็เหมือนเมืองจีนน่ะ prefabrication จีนถูกต้องไหม
อืมอืม
เป็น prefabrication จีนแล้วก็ส่งมาเมืองไทย
ครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็ปีเช่านะ
ครับ
เพราะว่ามันมีภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่า
อืมอืมอืม
ประเทศไทยมีภาษีรกร้างว่างเปล่าที่ถ้าไม่ทำประโยชน์มันภาษีมันสูงขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้เราเช่าที่ดินที่ถูกลง
อืม
เพราะว่าถ้าเขาไม่ให้เช่าเขาก็เสียภาษีถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
อ่าแล้วก็พอภาษีที่ดินเกิดขึ้นเราก็เช่าที่ถูกลง
อืม
ผมก็เลยมาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับถ้าซื้อที่ดิน คือปัญหาของมันคือเวลาถ้าเราซื้อที่ดินเนี่ยนะครับอัตราคืนทุนถ้าไม่ ถ้าไม่ไม่รวมดอกเบี้ยนะสมมติมีเงินสดนะเราจะใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณสักสิบสี่ปี
อืมอืม ครับ อืมอืม
นี่คีย์ของมันเลย
ครับครับ
สิบสี่ปีถ้ารวมเงินสดรวมที่ดินด้วยนะไม่รวมค่าก่อสร้างนะครับรวมที่ดินด้วย
ครับ อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเรากู้ ถ้าเรากู้นะ
อืมอืม
ถ้าเรากู้เนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยเฉลี่ยสมมติแบบ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วกันต้นทุนการเงินเนาะ
ครับ อืมอืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ดินไร่ละสิบหกล้านเนี่ยทีนะไร่ละสิบหกล้านเนี่ยนะครับ ไร่สิบหกล้านเนี่ยเฉพาะที่ดินอย่างเดียวนะ
อืม
เราต้องเสียค่าดอกเบี้ยประมาณแสนหนึ่งแต่ทีนี้เวลาผ่อนมันต้องผ่อนแบงก์ยังไงฮะเงินต้นด้วย
อืม ครับครับ
สมมุติว่าสักแสนห้าแล้วกัน แต่ในขณะเดียวกันถ้าเช่าเนี่ยมันตกไร่ละแค่หมื่นถึงสองหมื่นห้าแค่นั้นเอง
อืมอืม
ดังนั้นต้นทุนที่ดินเนี่ยต่างกันเกือบห้าเท่า
อืม
อันนี้เป็นประเด็นก็คือคนอื่นทำ หนึ่งพันเราทำได้ห้าพัน
อืมคือ
อันนี้คือ
เราเน้นวอลลุ่มแล้วก็เน้น ขยาย
ถูกต้อง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามล้านต่อไร่นะเพราะมันแน่นอนมันไม่ใช่มีที่ดินอย่างเดียวถูกต้องไหมครับมันต้องมีสิ่งปลูกสร้างด้วย
อืม ครับครับ อืม อืม
ถูกต้องไหมครับแล้วมันก็ต้องมีดอกเบี้ยด้วยสมมติระหว่างทางนะแสดงว่าในปีแรกเนี่ยผมลงทุนอย่างน้อยก็ต้องยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองล้านอะ
ครับ อืมอืม อืม
ในปีแรกนะแต่ถ้าเราเช่าที่ดินเนี่ย
ครับ
เราลงทุนเริ่มต้นแค่สี่ล้านห้าได้เนี่ย
อืมอืม
นะครับประมาณสี่ล้านเจ็ดนี่คือต้นทุนที่ผมทำให้กับคนอื่นนะ
อืม
ทำให้กับนักลงทุน
อืม
ดังนั้นเนี่ยหากว่าทำไปจริงๆถ้าเทียบกับการลงทุนทั่วไปเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยพี่ได้หลังเดียว
อืม
แต่ถ้าเราเช่าเราได้ห้าหลัง
ใช่ใช่ใช่เราเน้นวอลลุ่มนะ
ถูกต้องไหม ถูกต้องถูกต้องได้ห้าหลังทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพอสี่ปีมือคืนทุน
อืมอืม อืม
นะครับมันก็เกิดอีกห้าหลัง
อืม
ทีนี้พอแปดปีคืนทุนเนี่ยมันจะเป็นก้าวกระโดดประมาณนี้พี่ นี่คือสิ่งที่มันต่างนะที่มันกระโดดเร็ว
อืม
อ่ามันกระโดดฟึบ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 อย่างนี้ผมลงทุนตอนแรกเนี่ยนะครับเมื่อสมัยสักสามปีก่อนผมใช้เงินประมาณสามสิบล้าน
ครับ
ในการลงทุนโกดังให้เช่านะ
อืมอืม
ปัจจุบันผมมีโกดังให้เช่ารวมกันแล้วประมาณเอ่อสามหมื่นตารางเมตรละของผมเองนะ
อืม อืม
ประมาณเกือบสามหมื่นตารางเมตรละ
อืมอืม
คือถ้าแปลงเป็นเงินก็เกือบร้อยกว่าล้านละ
ครับ
อ่าใช้เวลาสามปีแต่ว่าสามปีนี้ก็ต้องบอกว่ายากเหมือนกันเพราะว่าเราใช้ cash flow ในการทำ
อืม อืม
ซึ่ง cash flow ทำต้องบอกว่า เหนื่อยเหมือนกันนะฮะอ่าก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สิบห้าละ
ครับ
อ่าพาทำมาสิบห้าปีแล้วนะฮะ
อืมอืม
ก็เริ่มต้นจากการเปิดบริษัทแล้วก็ทำไปเรื่อยนะฮะจนปีสองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่นี่ผมก็เริ่มเปิดแฟรนไชส์ละ
อืม
สองพันสิบสี่เปิดแฟรนไชส์ก็คือเป็นแฟรนไชส์ตัวแทนจำหน่าย
ครับ
คือเดิมทีจ้างเซลล์มาขาย
อืมอืม
ไปมาวันหลังไม่เอาเซลล์มาขายเอาแฟรนไชส์ดีกว่ารับสมัครแฟรนไชส์
อืม
ผู้บริโภค
อืมอืม
ดังนั้นผมก็มีตัวแทนประมาณเก้าร้อยกว่าคนละที่ทำมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่นะ
อืม แสดงว่ากลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเซลล์แทนแล้ว
แต่มันก็เพียงพอเพราะว่าในอนาคตของผมเนี่ยต้องบอกว่าผมก็ลงทุนไม่ทันเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
นะครับผมก็ลงทุนไม่ทันเหมือนกันแล้วก็คิดว่าอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งเราลงทุนมีเงินเยอะเท่าไหร่คนก็ยิ่งอยากขายของมาให้เราถูกต้องไหม
ครับ อืมอืม
ทีนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมก็เลยมาทำอสังหาริมทรัพย์